สวัสดีค่ะทุกคน สุขสันต์วันแม่นะคะ วันนี้ วันนี้เราก็ได้ช้อปปิ้งมาสองชิ้นด้วยกันนะคะ มีของช้อปปิ้งกันอีกแล้ว ชิ้นแรกเป็นของใหม่ทั้งคู่เลย ไม่ชิ้นแรกหรอกสองชิ้นเนี่ย เป็นของใหม่ทั้งคู่เลยของ Too Faced นะคะ ไปดูอันนี้ก่อน นี่ เป็น Too Faced Matte นะคะ เป็น เป็นลิปสติกแบบไง liquid เดี๋ยวดูด้านในดีกว่า เป็นลายใหม่ของ Too Faced นะคะ ตัวนี้ออกมาด้วยกันหลายสีนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เลือกสีแดงมาก่อน มาลองดู จริงๆแล้วมีหลายสี มีสีออกชมพูบานเย็น แล้วก็มีสีส้ม สีนูดๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นสีแดง มีเบอร์ไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เปิดมาด้านในหัวจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นเหมือน เหมือนผ้า เหมือน ขน สีขาว แต่อันนี้พอเราบีบเนื้อลิปขึ้นมาก็จะเป็นสีแดงมา บนตัวผ้าเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่เนี่ย วันนี้ก็ทาแล้ว ได้สีตามหลอดเลย แต่ว่าลิปตัวนี้ถ้าไปซื้อสีอื่นมาผสมก็จะได้ สีที่แตกต่างออกไปเนี่ยค่ะ บีบขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทาไปที่ปาก ทานิดเดียวก็ติดแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ได้ซื้อที่เคาน์เตอร์นะ ซื้อที่ร้านชมพูรัตน์ หนึ่งพันบาท จริงๆเขาขายอยู่พันห้าสิบบาท ซื้อกันประจำพี่ก็เลยลดให้ห้าสิบบาทไป ก็เหลือหนึ่งพันบาทสำหรับลิปตัวนี้ ใช้ดีเหมือนกันนะ ชุ่มชื่นดี ไม่แห้ง ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง เป็น Eyeshadow Palette เป็น Natural Eye ด้วย นี่ ตัวใหม่ หน้าตาเป็นแบบนี้ จะเป็นกล่องเหล็กอะค่ะ โมเมเคยแนะนำแล้วแหละ ตัวเนี้ย นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นกล่องเหล็กบางๆ เปิดมาด้านในก็มีสีตามนี้ เป็นแนว แต่งแบบธรรมชาติ สีสวย ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จะให้เทียบกับ รุ่น Natural Eye รุ่นก่อน จะบอกว่าสีไม่เหมือนกันนะคะ จะเหมือนกันแค่บางสีเท่านั้นเอง จะเทียบให้ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหม ไม่เหมือนนะ เหมือนกันไม่กี่สีหรอก นี่สีเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่สีบนเนี่ยเหมือนกัน น้ำตาลข้างเนี้ย แล้วก็สีที่สองตรงกลางด้านบนไม่เหมือนนะคนละสี แล้วก็สีเนี่ยด้านล่างเนี่ย ก็ไม่เหมือน ข้างล่างจะเป็นสี matte ไม่เหมือนเหมือนอยู่กี่สีเอง เหมือนอยู่สามสีนี้ อ่า แล้วก็สีนี้ นี่ เหมือนอยู่ห้าสีได้ไหม น่าจะใช่ ห้าสี ค่ะ ก็เป็น natural eye ตัวใหม่จริงๆแล้วอะตัวเนี้ยมันหนาเห็นไหม มันก็พกยากถ้าเทียบกันแล้ว มันเป็นกระดาษด้วย ส่วนนี้มันจะเป็นกล่องเหล็ก ด้านในก็มีพวกอันนี้มาให้อะค่ะ เป็นแบบที่แต่งตา อันนี้ยังไม่ได้แกะออกมาเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อร้านชมพูรัตน์นะคะ ถ้าเป็นที่เคาน์เตอร์อยู่ขายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็จะลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถูก โอเคค่ะ ของช้อปปิ้งก็มีเท่านี้แหละสำหรับช้อปปิ้งวันแม่นะคะ ส่วนคลิปหน้าถ้ามีอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ ไปละค่ะ